ค่ะที่พาสองนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นไก่ออกไข่นะคะ ชิ้นละสามสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นไก่ออกไข่ได้นะคะ จะมีไข่ออกมานะ ตัวนี้ชิ้นละสามสิบบาทนะคะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นที่ลบหน้าจอนะคะ ตัวนี้มาใหม่นะคะ มาเยอะมากๆเลยนะคะ มาหลายลายนะ ก็ตัวนี้นะคะ จะมีหลายแบบนะคะ จะมีเป็นตัวแล้วก็จะเป็นกระเป๋า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรองเท้านะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ ต่อมาตัว เอ้ย ต่อมาตัวนี้นะคะ ชิ้นละสี่สิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหูฟังรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นยืดได้นะคะ ตัวนี้มันมันไม่เหมือนกับอันที่แล้วนะคะ ตัวนี้เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้จะดึงออกมานะคะ มันจะมีที่ล็อกเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะที่จริงเอามาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวจะไปรับมาอีกนะคะ ตัวนี้เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ มีหลายลายนะคะ ก็เดี๋ยวให้สั่งกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปรับมานะคะ ต่อมานะคะ เป็นเจลล้างมือนะคะอันละหกสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นเจลนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ก็อันละหกสิบบาทนะคะ มีหลายลายนะคะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะจะเป็นพวกบันนะคะ นี่นะคะชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นมีบันหลายหน้าเลยนะคะ นี่นะคะ ให้เลือกบันกันได้เลยนะคะ เดี๋ยว add ไลน์มาสอบถามลายหน้าตากันได้เลยนะ ต่อมานะคะจะเป็นไข่นะคะ ตัวนี้ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ เนี่ยค่ะถูกมากเลยนะคะชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ นิ่มแล้วก็ slow มากเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นชิ้นละสามสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็น bun นะคะ เป็น bun รูปนกฮูกนะคะ ต่อมาจะเป็นรองเท้าคาบินะคะ ตัวนี้ไซส์ medium สามสิบบาท แล้วก็จะเป็นกล้วยนะคะ ตัวนี้จะ slow ด้วยนะคะสามสิบบาทนะ ต่อมาจะเป็นหัว Hello Kitty นะคะ ตัวนี้ลายน่ารักมากๆเลยนะคะ ออกมาใหม่ด้วยนะคะสามสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นพวกราคาสามสิบบาทแบบคละๆกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นซาลาเปาสามสิบบาทนะคะ เป็นหน้ากุเดธรรมะ ตัวนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ slow มากเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ติดถุงเนาะ ต่อมาตัวนี้จะเป็น bun นะคะ slow เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มเป็น bun หลาย ๆ สีนะคะ เป็นหลาย ๆ หน้านะคะ slow มากเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นพวก bun นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นเป็ดนะคะ ตัวนี้จะหอมกลิ่นนมเนยนะคะ จะเป็นเป็ดนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น bun ชิ้นละสามสิบบาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีหลายสีนะคะ แล้วก็จะมีเป็น bun ขาวก็มีนะคะ นี่นะคะ จะมีเป็นหน้าซาริโอก็มี แล้วก็เป็นหน้าตลกก็มีนะคะ ต่อมานะคะชิ้นละสามสิบบาทก็จะมีเป็นเต่านะคะ มีหลายๆสีนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกระต่ายนะคะสามสิบบาทนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชนะคะ นิ่ม slow และตัวนี้จะเป็นเอแคลร์นะคะสามสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะนิ่ม slow เนื้อดีมากๆเลยค่ะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นสกูชี่กระจกนะคะ ชิ้นละสามสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะชิ้นละสามสิบบาทก็จะมีเป็นไข่นะคะกุเรธรรมะนั่งบนไข่นะคะกุเรธรรมะนั่งบนไข่นะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นปังเนยนะคะ นี่นะคะ นิ่ม slow มากเลยนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาท ต่อมาชิ้นละ สามสิบ บาทก็จะมีเป็นซาลาเปาแบบนี้นะคะ หน้าคาปิ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซาลาเปาแบบนี้นะคะ แบบแบบไม่มีสีจุกนะคะ จะเป็นหน้าตานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซาลาเปากุเดทามะจัมโบ้นะคะ สามสิบ บาทนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหัวเห็ดแมวนะคะ นิ่ม slow นะคะ สามสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็ชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซาลาเปาแบบหลายสีนะคะ นิ่ม slow มากนะคะ ตัวนี้จะนิ่ม slow สุดเลยนะคะ ในซาลาเปานะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบ บาทเนื้อดีมาก โทษทีนะคะ พูดผิดราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ต่อมานะคะ เป็นขวดนมชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย นะคะ นี่นะคะ นิ่ม slow นะคะ มีหลายสีนะคะ add ไลน์มาสอบถามสีได้เลยนะคะ ชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย นะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้จะเป็นเลมอนนะคะ สามสิบ บาทจะเป็นเลมอน size mini นะคะ แล้วก็จะเป็นพีช size mini นะคะ สามสิบ บาท แล้วตัวนี้ก็จะเป็น bun นะคะ ตัวนี้จะเป็น bun อย่างนี้นะคะ ข้างบนจะแข็งๆนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาท แล้วตัวนี้ก็จะเป็นส้ม ลูกท้อ ตัวนี้จะเป็นชมพู่นะคะ เหลืองนะคะ แล้วก็จะเป็นแอปเปิล ประมาณนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะอันนี้ก็ชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ ก็จะมีเป็นวัฟเฟิลคิตตี้นะคะ จะเป็นวัฟเฟิลคิตตี้แบบซอสราดอย่างนี้กับวัฟเฟิลคิตตี้แบบเป็นสีๆนะคะ นิ่ม slow อยู่นะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบ บาท ต่อมานะคะจะเป็นโดนัทนะคะชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ ถูกมากๆเลยนะ ตัวนี้จะนิ่มๆนะคะ ท็อปปิ้งนะคะ สวยน่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวเกล็ดๆนะคะ จะเป็นสีเงินนะ ท็อปปิ้งนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ พวกนี้ก็ท็อปปิ้งนะคะ ก็จะมีหลายๆแบบกันไปเลยนะคะ ตัวนี้จะนิ่มๆนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆเลย ต่อมานะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาท ก็ตัวนี้จะเป็นเค้กโรลนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาท แล้วก็จะเป็นตัวกระต่ายนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ ก็จะมีเป็นโดนัทแบบไซส์อ้วนนะคะ กับโดนัทแบบผอมนะคะ นี่นะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆ ต่อมานะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นแซนด์วิชนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ นิ่มแล้วก็ slow นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ แฮมเบอร์เกอร์กับปังแผ่นก็ชิ้นละ สามสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ถั่วนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ลายน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็จะมีถั่วสองแบบนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นฟันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้แนะนำมากๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จะเป็นเค้กโรลมินเนี่ยนนะคะ หน้าตาน่ารักนิ่ม slow มากเลยค่ะ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็น Hello Kitty นะคะ ชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ นิ่มแล้วก็ slow นะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะ ชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ เป็นโดราเอมอนนะคะ นิ่มๆนะคะ ชิ้นละ เจ็ดสิบ บาท ต่อมาตัวนี้ก็ชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ นิ่ม slow นะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมพับมินนี่เมาส์ ต่อมานะคะขออภัยนะคะ กล้องตก ต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้นะคะ ชิ้นละ แปดสิบห้า บาทนะคะ จะมีหลายสีนะคะ นี่นะคะ เลือกได้เลยนะคะ ชิ้นละ แปดสิบห้า บาท ต่อมานะคะจะเป็นเค้กนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถูกมากเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆเลย ต่อมานะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นชิ้นละ สามสิบห้า บาทนะคะ สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็น เป็นโบนะคะ ตัวนี้มีหลายสีนะคะ นิ่ม slow มากเลยนะคะ ชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ ต่อมานะคะก็ตัวนี้นะคะ ชิ้นละ ตัวนี้ชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ ถูกมากเลยนะคะ เป็นบิสกิตนะคะ ตัวนี้ก็ ห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นโอริโอแบบหลายสีนะคะ ตัวนี้ก็ ห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นบิสกิตคิตตี้ ตัวนี้เป็นครีมพับ ห้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นเค้กโรลหน้าซาริโอนะคะ เป็นหลายสี ห้าสิบ บาท ต่อมาก็จะเป็นไอศครีมนะคะ ห้าสิบ บาท แล้วก็ตัวนี้จะเป็น bun นะคะ ห้าสิบ บาท ตัวนี้รองเท้าคาปี หกสิบ บาท ต่อมานะคะ เป็นเต่าชิ้นละ หกสิบ บาทนะคะ นี่นะคะ นิ่ม slow มากเลยค่ะ มีหลายสีนะคะ แล้วก็จะเป็นแพนเค้กอย่างนี้นะคะ หกสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมาชิ้นละ ห้าสิบ บาทหมดเลยนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นเค้กโรลหมีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวโพด ตัวนี้จะเป็นชมพู่ยักษ์ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสับปะรดยักษ์นะคะ ชิ้นละ ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ผิวมันมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนื้อดีมาก กลิ่นหอมด้วยนะคะ นิ่ม slow ตัวนี้นะคะก็จะมี ball chain ให้ทุกชิ้นนะคะ แต่ถ้าบางตัวที่มันไม่มี ball chain ให้ เดี๋ยวเราจะแถม ball chain ไปให้นะคะ นี่นะคะ ball chain ball chain นะคะ ถ้าขายเหมือนกันนะคะ ก็เส้นละ ห้า บาทนะคะ ตัวนี้นะ เส้นละ ห้า บาทนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นปลานะคะ เซลล์ห้าสิบ บาทนะคะ เพราะมันมีสีตกอะไรไปบ้างนะคะ เซลล์ตกชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นปอมปอมปุรีนะคะ ชิ้นละ ห้าสิบ บาท เค้กนะคะ ตัวนี้เหลือไม่กี่ชิ้นนะคะ ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นปังปอนอย่างนี้นะคะ หูสีน้ำตาลชิ้นละ หกสิบ บาท ต่อมานะคะชิ้นละ ห้าสิบ บาท ก็จะมีเป็นมะม่วงนะคะ ตัวนี้เนื้อมันมากๆเลยนะคะ นิ่ม slow เหมือนสตรอเบอรี่เลยนะคะ นิ่ม slow มากๆ ต่อมาก็จะเป็นกล้วยนะคะ ชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะ เอามาแต่สีเหลืองนะคะ เพราะสีเหลืองมันหอมมันนิ่ม slow เนื้อเนื้อดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเนื้อมันนะคะ นิ่ม slow มากกลิ่นมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นพีนะคะ ชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ slow มากเลยนะคะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นส้มนะคะ ชิ้นละ ห้าสิบ บาท และตัวนี้ก็จะเป็นเลมอนชิ้นยักษ์นะคะ ชิ้นละ ห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ถูกมากเลยนะคะ ต่อมานะคะชิ้นละ ห้าสิบ บาท ก็ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ของ Mother Garden Golf นะ ตัวนี้ก็จะมี ball chain ไปให้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ ball chain ไปให้ทุกชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ด้านหลังนะคะ จะมีทุกทุกอันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบยักษ์นะคะ นี่นะคะ slow มากเลย ตัวนี้นะคะชิ้นละ ห้าสิบห้า บาท ตัวนี้จะเป็นแพนเค้กคิตตี้ ตัวนี้จะเป็น bun อย่างนี้นะคะโรยงาชิ้นละ ห้าสิบ บาท ตัวนี้จะมีสองสีนะคะ เป็นกระรอกนะคะ ชิ้นละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากเลยค่ะ ต่อมานะคะชิ้นละ แปดสิบ บาท ก็ตัวนี้นะคะ จะเป็น toast นะคะ ชิ้นยักษ์นะคะ ตัวนี้ slow มากๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปังยาวนะคะ slow มากเลยนะคะ ตัวนี้ชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนะคะ ตัวนี้เข้ามาน้อยมากๆเลยนะคะ เพราะตอนตอนนี้ขายดีมากเลยนะคะ นี่นะคะนิ่ม slow นะคะ มีหลายสีนะคะ ตัวนี้ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ ถูกมากเลยนะคะ ต่อมาชิ้นละห้าสิบบาทก็จะมีเป็นปังแผ่นนะคะ แล้วก็เป็นเต้าหู้ยักษ์นะคะ ชิ้นละห้าสิบบาท เปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะ ไซส์ขนาดต่างกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะคะ ตัวใหญ่ชิ้นละห้าสิบบาท ตัวนั้น Hello Kitty ไซส์ใหญ่ก็ห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาชิ้นละแปดสิบบาท เอ้ย ต่อมาชิ้นละห้าสิบบาทก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็นไส้กรอก ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้นะคะ เป็นตัวหัวหอมใหญ่นะคะ มีทั้งหมดสองสีนะคะ ชิ้นละห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นมันแก้วนะคะ ตัวนี้ชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ ขอโทษนะคะตะกี้พูดผิดตัวนี้นะคะ แก้วมังกรนะคะ ชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ของ Hello Kitty นะคะ ชิ้นละแปดสิบบาท อันนี้เราจะพูดเร็วๆหน่อยนะคะ ตัวนี้เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะจะเป็นอิคิรุนะคะ หรือดิงดองนะคะ แล้วก็จะเป็นปังปังโบนะคะ ตัวนี้ชิ้นละเก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็น toast ของ Hello Kitty ต่อมาชิ้นละสี่สิบห้าบาทก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็นเป็ดแล้วก็เป็นขวดนมนะคะ ตัวนี้งานดีมากๆเลยนะคะ มีหลายสีนะคะ นี่นะคะ ขวดนมก็จะมีลายขีดๆด้วยนะคะ ชิ้นละสี่สิบห้าบาท ต่อมานะคะจะเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์นะคะ ตัวนี้เนื้อมันเนื้อดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะจะมีลายเส้นด้วยนะคะ นี่นะคะเขียนว่าบูมนะ ตัวนี้ชิ้นละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ต่อมาพีนะคะ พีละแปดสิบบาทนะคะ นี่นะคะ เป็นไซส์ใหญ่นะคะแปดสิบบาท ต่อมาตัวนี้จะเป็นเมลอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นห้าสิบบาท ตัวนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นมะม่วงทองนะคะ ชิ้นละห้าสิบบาทเอ้ยชิ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ชิ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นพีชยักษ์นะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีกลิ่นหอมนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็ชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ เป็นแอปเปิลยักษ์นะคะ มีแท็กด้วยนะคะ ราคาชิ้นละแปดสิบบาท วันนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย